อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ แอดไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับผมพบกับผมครับ kaling วันนี้อยู่รายการรีวิวตามใจกูนะครับวันนี้เรามารีวิวท่านประธานเป้นะคือคีเรียนเอ็มปัปเป้ร่าง Showtime ที่เข้ามากับ skill อย่าง Blitz Curler นะสำหรับเป้ร่างนี้นะครับโดยเป้ร่างนี้ขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี มากๆนะครับน้องดังนะที่ให้เปิดแพ็คแล้วก็ให้รีวิวตัวด้วยนะก็ขอบคุณมากครับน้องชายนะก็เปิดมาคือน้องเขาเหมาคือเกือบเหมาเกือบทุกแพ็คอะครับเปิดทุกแพ็คอะนะครับคือรวยจัดอะเสียผมเสียดังอะผมเรียกเสียดังอะทุกคนคือเปิดมานี่ตัวบางตัวยังไม่ได้ใส่บูทยังไม่ได้อัพลงมาใช้งานเลยนะทุกคนคือ โคตรโคตรตึงนะครับเดี๋ยวเรามาดูแนวทางการอัพนะครับ บูทที่ใส่นะครับสำหรับคีเรียนเอ็มปัปเป้นะผมก็ใส่เป็นบูทนี้นะบูท striker จะเน้นไปทางด้าน จบสกอร์นะจะไม่ได้อัพเป็นสายบิดนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าเป้มันเป็นแบบบิดอ่ะมันเป็น skill แถมมาเพื่อให้เพิ่มความหลากหลายในการจบสกอร์ของเป้มากกว่าแต่อาจจะไม่ได้ใช้บิดบ่อยมากนักหรือว่าจังหวะบิดอ่ะจะทำให้แบบเวลายิงอ่ะโกฝั่งตรงข้ามรับยากมากขึ้นมากกว่านะแบบว่าไม่อาจจะไม่ได้ปิดบิดหน้ากรอบบิดอะไรเงี้ยอาจจะเป็นบิดในกรอบมากกว่านะสำหรับคีเรียนเอ็มปัปเป้เนาะนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันครับโดยเอ็มบัปเป้นะครับผมจะใช้แนวทางการอัพประมาณนี้นะครับเจ็ด ศูนย์ สี่ สิบสอง สิบสอง สี่นะจะเน้นไปทางด้านความเร็วเพิ่ม speed ต้นแล้วก็ kicking power ให้เป้ร่างเนี้ยยิงได้แบบดีมากขึ้นนะหลายคนจะเข้ามาถามนะครับว่าพี่ชายผมมีเป้ไฟอยู่แล้วผมควรตามล่าเอาคีเรียนเอ็มปัปเป้ร่างนี้ไหมส่วนตัวผมว่าข้ามได้ครับเพราะว่าในอนาคตผมคิดว่าน่าจะมีเป้ big time ร่างเก่งๆ skill โหดๆมาเสริมให้เป้ร่างนั้นเก่งขึ้นนะครับแต่ก็ถ้าใครไม่มีก็สามารถเปิดตามล่ามาใช้งานได้นะนานๆก็มาทีเนาะสำหรับคีเรียนเอ็มปัปเป้เนาะ โดยเป้ครับเป็นกองหน้าที่มีส่วนสูงที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับอายุยี่สิบหกน้องครับถนัดเท้าขวาเล่นสโมสรมาดริดครับเล่นให้ทีมชาติบาเอ่อเล่นเล่นสโมสรมาดริดเล่นเนี่ย ทีมชาติฝรั่งเศสนะครับผมนะลงไปสิบสี่เกมนะครับซัดไปสิบสี่ประตูกับสี่แอสซิสต์นะไฮไลท์ก็ได้ไปดูกันในในรับชมกันได้เลยนะครับ มาในสไตล์ goal poacher ครับตำแหน่งที่เล่นได้คือหน้าเป้าปีกซ้ายปีกขวาปีกต่ำด้านซ้ายปีกต่ำด้านขวาแล้วก็ตำแหน่งไปเพิ่มตำแหน่ง เอส เอส หรือว่ากลางรุกได้นะตำแหน่งที่ผมแนะนำจะเป็นตำแหน่งปีกซ้ายปีกขวาแล้วก็หน้าเป้านะแต่หลักๆคือหน้าเป้าเลยนะครับปีกซ้ายปีกขวาเล่นได้ถ้าเราไม่มีปีกซ้ายปีกขวาแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ ตัวดีๆแต่ว่าเป้ล่างเนี้ยสามารถเอาไปเล่นได้เหมือนกันนะครับอัพเป็นสายปีกได้เนาะอ่าแบบอัพเป็นสายปีกแล้วก็ตัดเข้าในมายิงเนาะ โอเวอร์ก่อน boost เก้าสิบแปด ครับ boost แล้ว ร้อยห้า นะ มีค่าพลังเกมรุก เก้าสิบเจ็ด ถือว่าหาช่องดีมากครับ ball control แปดสิบแปด ครับ dribbling แปดสิบเก้า นะ การไปกับบอล แปดสิบสี่ ส่งสั้น เจ็ดสิบสี่ ส่งยาว เจ็ดสิบ ครับ จบสกอร์ เก้าสิบสาม เลยนะ ร่างนี้นะครับผม ลูกโค้ง แปดสิบหก ครับ ร่างนี้จะดีกว่าร่างไฟตรงลูกโค้งนี่แหละนะครับ ที่ได้มาเยอะนะ แต่อันนี้ผมลดค่าพลังลูกโค้งมา เพื่อไปเพิ่ม speed ครับทุกคนดู speed เป็น หนึ่งร้อยครับ speed ต้น หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ แล้วก็ kicking power เก้าสิบเอ็ด นะ อันนี้ speed เนี่ยที่ได้เป็น หนึ่งร้อย ก็จะ boost โค้ดของที่เป็นโค้ด boost speed เนาะ พวกอโมริม อินซากี้ หรือว่าเดชองอะไรพวกนี้เนาะ นะครับ ก็จะทำให้เป้ร่างเนี่ย speed ไปถึงร้อยเลยนะครับผมนะ jump เจ็ดสิบเอ็ด ครับ แล้วก็ความแข็งแกร่ง เจ็ดสิบสี่ balance เก้าสิบสาม นะครับ แล้วก็ stamina แปดสิบแปด ใช้ สอง เท้าได้ high เนาะนะครับ ใส่ boost striker เนาะ skill ที่ได้มาครับ มีสับขาหลอกครับ double touch ครับ skill อ่า อ่า cut turn เนาะนะครับ long range curler blitz curler นะครับ long range shooting skill จบสกอร์ถ้ายาก first time shot skill ยิงจุดโทษนะครับ แล้วก็ skill กัปตัน skill ที่ควรใส่เพิ่มเติมคือ one touch two pass นะ ถ้าเล่นหน้าคู่แล้วก็ใส่เป็น fighting spirit นะ หลักๆ ก็ประมาณ สาม skill นี้ นอกนั้นก็ใส่ sole control ละกันอีก skill หนึ่งครับ นอกนั้นก็อาจจะเป็นพวก skill heading skill แย่งโหม่งก็ได้ ถ้าอยากจะใส่เพิ่มเติมเข้าไปนะครับสำหรับคีเรียน เอ็มบัปเป้ร่างนี้เนาะ เดี๋ยวเราไป ดูรีวิวกันเนาะ โดยตำแหน่งที่แนะนำจะเล่นแบบถ้าเล่นหน้าคู่แนะนำว่ายืนฝั่งนี้นะครับ จะได้ blitz curler เท้าขวาได้นะ ถ้าไปยืนฝั่งนี้มันจะ blitz curler เท้าซ้ายไม่ได้นะ blitz curler นะครับ แนะนำว่าไปยืนฝั่งนี้นะครับ ถ้าเล่นหน้าคู่เนาะ ถ้าหน้าเดี่ยวก็ยืนตรงนี้ได้ แล้วก็ถ้าเล่นปีกก็แนะนำว่าเป็นปีกฝั่งนี้จะได้ blitz curler ได้นะครับ ไม่ค่อยแนะนำให้ไปเล่นปีกขวาเท่าไหร่ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนาะนะครับสำหรับผมนะ เดี๋ยวเราไปส่องฟอร์มกันเลยดีกว่าครับว่าเอ็มบัปเป้ร่างนี้จะโหดจะเฟี้ยวจะเฮี้ยวขนาดไหน ไปชมกันเลยครับผม มามาชมฟอร์มคีเรียนเอ็มบัปเป้ครับช็อตแรกยิงมาสวยๆเลยครับทุกคน เป็นเป้ที่ผมอัพมาเน้นเป็นสายแบบกองหน้า goal poacher เลยนะ ไม่ได้เน้นเป็นสายบิดแบบสุดๆนะครับ ทุกคนอาจจะแบบมีจังหวะบิดบ้างไม่บิดบ้างนะ แล้วก็ถ้าอัพเป็นสายบิดส่วนตัวผมไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่นะ เพราะว่าด้วยความที่พูดตรงๆนะ ถ้าใครเล่นเป้มาจะเข้าใจนะครับว่าเป้เป็นตัวที่ kicking power น้อยจังหวะบิดมันจะบิดเบาๆนะ ต่อให้อัพดันเป็นสายบิดมันจะเสียค่าพลังด้านอื่นไปนะ ผมก็เลยอัพมาเป็นสายความเร็วนะครับ แล้วก็มีความคล่องตัวแล้วจบสกอร์ดีก็จะมี kicking power ดีมากขึ้นเนาะ จะทำให้แบบเป้นะครับสามารถซัดหลอดม่วงได้ดีมากขึ้นนะ ส่วนตัวนะครับ ถ้าใครมีร่างไฟอยู่แล้วนะ เป้ร่างไฟอาจจะไม่ต้องตามล่าเป้ร่างนี้ก็ได้นะ แต่ ถ้าใครไม่มีผมว่ายังไงเป้มันก็ยังเป็นกองหน้า top top meta อยู่ดีนะครับ ที่สามารถใช้งานหรือว่าเล่นจริงได้นะ ตอนแรก ไอ ดี หลักผมว่าจะไม่เอาส่วนสุดท้ายก็เปิดตามล่ามาใช้งานอยู่ดีนะ เพราะด้วยความที่ ผมไม่มีเป้ไฟเนาะแล้วไม่ได้จับเป้มาแล้วเราก็เป็นสตรีมเมอร์ตัวรีวิวตัวด้วย แล้วก็รีวิวตัวมาแล้วรู้สึกว่าแม่งชอบเก่งเข้ามือก็ สัการเปิดมาตามล่ามาใช้งานได้สักทีนะครับสำหรับคิริยันเอ็มบัปเป้ก็ ชอบครับ เป็นตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าใช้งานแล้ว ดีจริงๆครับใครที่ขาดหน้าสาย speed นะไม่ควรไม่ควรพลาดไม่ควรข้ามด้วยนะ ผมว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ ตอบโจทย์เรานะเนี่ยเห็นปะ มาแล้วก็หลอดม่วงอย่างนี้ครับ คมครับความคมนี่คือใช้ได้มากครับ Blitz Curler นี่ผมว่าเหมาะกับการเอาไปบิดในกรอบนะทำให้แบบจังหวะมันเพิ่มความหลากหลายในการจบสกอร์มากขึ้นนะครับในการจบสกอร์ของเป้ในหน้ากรอบเขตโทษหรือว่าในกรอบเขตโทษได้ดีมากขึ้นนะนะครับจากที่แบบว่าอาจจะไม่ได้ปั่นดีก็เป็นเป้ที่ปั่นดีขึ้นนะสำหรับผมนะปกติเป้มันจะค่าปั่นน้อยค่า kicking power น้อยจังหวะปั่นอาจจะไม่ดีมากนักแต่พอพอพอมาเป็นร่างนี้ก็จะดีมากๆนะครับก็เดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันเลยดีกว่าครับสำหรับเป้ร่างนี้ครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับคิริยันเอ็มปัปเป้ร่างนี้ส่วนตัวผมชอบนะก็ถือว่าเก่งเลยอ่ะใครที่แบบว่าไม่เคยจับเป้ไฟลองจับเป้เนี่ยจะรู้สึกว่าแม่งเก่งมากนะผมให้ติด meta เหมือนเดิมนะครับสำหรับคิริยันเอ็มปัปเป้ ข้อเสียก็เป็นลูกกลางอากาศแล้วก็อาจจะเป็นความบางนะครับสำหรับผมนะแล้วก็มันถือว่าไม่เป็นข้อเสียละกันถือว่าอาจจะไม่ได้เป็นเวอร์มากนะครับสำหรับ skill Blitz Curler อาจจะมีจังหวะบิดนะถ้าใครสังเกตในไฮไลท์ดีๆอาจจะมีจังหวะที่เป้บิดนะครับในกรอบแล้วมันจะเป็นลูกโด่งๆโกรับยากๆนะครับใครที่ชอบการบิดแบบในกรอบนะเอียงปั่นแบบนั้นก็สามารถเปิดตามล่ามาใช้งานได้เลยนะครับสำหรับคีเรียนเอ็มปัปเป้ร่างนี้เป็นอีกหนึ่งร่างที่ผมชอบนะถ้าตัดเกรดส่วนตัวผมให้เก้าแล้วกันนะครับถ้า Blitz Curler หรือค่าพลังมันโกงมากกว่านี้อาจจะให้เก้าหรือเต็มสิบ เก้าจุดห้า เต็มสิบเลยนะเผลอๆนะครับแต่อันนี้ Blitz Curler มันไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าโกงหรือใช้งานแล้วรู้สึกว่ามันเวอร์วังอลังการทำให้รู้สึกว่าเป็นตัวบิดอะถ้ามันแบบบิดเท่าซอนอะ คือผมให้แม่ง meta meta เลยขนาดนี้ยังบิดไม่เท่าซอนแม่งยัง meta meta นะครับก็อย่างที่บอกไปเบื้องต้นครับถ้าใครแบบว่ามีเป้ไฟอยู่แล้วถ้าอดใจรอได้นะครับส่วนตัวผมว่าสามารถไปรอเปิดเอาเป้เขาเรียกว่าอะไรวะเป้ในอนาคตได้นะครับผมว่าอาจจะมีร่างที่มันเก่งกว่านี้ได้นะครับเพราะว่าร่างนี้ก็รู้สึกว่าโคมันแอบกักกักอยู่ผมว่าในอนาคตเป้มันอาจจะมีร่าง big ทง big time ที่เก่งขึ้นแล้วก็สามารถใช้งานได้ดีกว่านี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันในคลิปนี้ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ให้กันด้วยนะครับอยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวไหนคอมเมนต์มาสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับฝากกดติดตามกันด้วยเด้อ